สวัสดีครับ
เกิลครับวันนี้มีอะไรให้เพื่อนๆดูครับ
มันคือตัวอะไร
เป็นอะไร
หัวตาย
ตุ๊กตาใช่ไหม
ยี่ห้ออะไรให้ป้าดูก่อนยี่ห้ออะไรครับ
พ่อเจ็บ พ่อ
อเวเนียน
อดีเดียน
มีกี่ตัวในกล่องเนี้ย อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ยายสังเคราะห์
เป็นใยสังเคราะห์นะครับ
จระเข้
นี่จระเข้ภาษาอังกฤษว่าไงครับ
พ่อเขาได้อยู่
เขาก็
แล้วอันเนี้ยมีตัวอะไรอีก
นกแก้ว
นกแก้ว
ภาษาอังกฤษว่าไง
แครอท
แม่หลวง
อืม แล้วก็ตัวอะไรอีก
ไลท์
ไม้หย่อน
เนี่ยไลออน
ไม้แกะก่อนเลย
โอเค น้องเกิลแกะก่อนเลยเอาตัวอะไรก่อนครับ
เอาตัวไหนอะ
อ่ะ เอาตัวนี้ก่อน
อะเอาตัวนี้ก็
เดี๋ยวน้องเกิลจะมาฝึกกล้ามเนื้อมือกันนะครับ
เอาตาสองอัน ลูกเอาตาเองได้ไหม
ยังไม่แปะลูกต้องร้อยก่อน
มันคืออะไรเนี่ยพวงกุญแจใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวลองดูใกล้ๆนี้
แปะตรงไหนอ่ะ
อ่าให้เพื่อนๆดูนะส่วนประกอบนะครับ ก็จะมี
ตุ่ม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 
คือในกล่องเนี่ยเขามีให้สัตว์สัตว์อยู่สามชนิดนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ครบเลย โอเค เราเริ่มทำกันเลยครับเออ
นี่รูนี้
เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันได้นะครับในครอบครัว เข้าไหมเข้าไหม
เข้าไหม
เข้าแล้ว
ตรงเออนั่นแหละ
เขาเจาะรูมาให้เลยนะครับ เนี่ยเอาแค่เอาเชือกร้อยตามรูเท่านั้นเองนะครับ
ดึงก่อนดึงก่อน ใจเย็นๆอย่าเพิ่ง
แบบเด็กชัด
เขาก็จะมีความภูมิใจที่ทำได้นะครับ อันนี้เป็นอะไรอะจระเข้ใช่ไหม
โอเคเอาเกิลร้อยลงไป
นี่น้องเกิ้ลกำลังทำตัวจระเข้อยู่ ตั้งใจมากเลยครับ
ได้ไหม
อ่าได้แล้วนี่ทะลุไหมทะลุแล้ว
อะดึงลงไปดึงไปให้สุดก่อน ดึงลงไปให้สุดก่อนลูก
ดึงเลยดึงเลยเออ
ดึงลงไปก่อน
ตินตินตังตินตินตังเจจี้เ
อะ ร้อยขึ้นมา
เก่งเก่งเก่ง
ฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องรอยเยอะมากเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ดึงให้สุดก่อน
ดึงให้ตึงครับ
ตึมตึมแล้วนะ
ตึงตึงดึงให้ตึงตึง
เฮ้ยไอ้นี่มันหลุด
ไม่หลุดลูกนี่อะใส่
ไม่หลุดลูกไม่หลุด เขามีรูมาให้อยู่แล้วนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เป็นไรลูกเขาเจาะไว้ให้
นี่เขาเจาะมาให้อยู่แล้วสะดวกเลย
อะใส่
ดูการใช้นิ้ว ใช้นิ้วยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับน้องเกิ้ลก็เลยต้องหา งาน DIY แบบนี้นะครับ มาให้น้องลองทำดู
เออเออเออ
อะ
เออเออ
ยากไหมลูก
ไม่ยาก
ใส่มา
ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ
เท่าไหร่
อืมใส่ตรงๆ
โอ้ย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนะ ต้องมีสมาธิต้องใจเย็นๆด้วย
โอ้ย
อะ
นี่เริ่มไวขึ้นแล้วครับ
หยุดแป๊บนึง
เริ่มไวขึ้นแล้ว
เดี๋ยวแม่ขอขอดูตรงนี้ก่อนลูกแป๊บนึงนะครับ แม่จะวัดก่อนว่ากี่รู
นี่ ภายในกล่องก็จะมีคู่มือด้วยนะครับ นี่จะมีคู่มือการทำให้นะครับ โดยละเอียดเลยนะ
นี้นะ
น้องเกิ้ลเอาใส่เหมือนที่คุณแม่ทำเลยครับอ้าวเอาดึงออกมาอีก
เออ ใส่ลงมา ใส่มาอีกลูกเอามาอีก
เออเอาให้อ้วนๆเหมือนน้องเกิ้ลเลย หยอกนะพ่อหยอกเล่นนะครับอ้วนน่ารักครับน่ารัก
เอามาอีกลูก
อ่า เอามาสัก
อยู่ก็เต็มเลย
ให้ได้สักสามส่วนนะลูกสำลีเนี่ย เพราะว่าต้องมีอีกสามอีกสองตัวใช่ไหมมีนกแก้วแล้วก็มีสิงโตอีก เดี๋ยวเขาจะผอมนะ เดี๋ยวให้เสร็จเอาจระเข้ให้เสร็จก่อนนะ
แม่ตาย
อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้
นี่ดูคู่มือนี่ลูกดูคู่มือสิ
แกะไหนอะ
อ่า พอเสร็จแล้วเราก็มาเอาดวงตาติดลงไป
แกะละ
ดวงตาคอกโคได
นี่
ติดตรงไหนนี่ดูดูตำแหน่งดูตำแหน่ง
แกะตรงนี้ให้หน่อยดี
อ้าวตาไม่ได้อยู่อีกฝั่งเหรอ
เปล่า
โอ้ย
นี่
ว้าว เอาให้มันพอดีสิลูก
นะ
<laughs> ตาพิการ
โอเค
อ่าน้องเกิ้ลกดหน่อยสิน้องเกิ้ลกดตาหน่อย
ได้แล้วลูก
กดตาแน่นๆหน่อยบีบตาดิ
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันบุบลงไปนะลูกเออ
บีบให้แน่นๆหน่อยเออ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 น้องเกิ้ลช่วยแม่ติดหน่อย เออ
เอาฟัน
เอาฟันฟันฟันนี่ฟันฟัน
ฟันก่อนลูกฟัน
โอ๊ยไม่เอ้ย
น้องเกิ้ลไม่ช่วยเลยเหรอ
นี่ติดฟันแล้ว
แล้วมือ
แข็ง โอ้น้องเกิ้ลติดมือ
เดี๋ยวลูก เราต้องติดพุงก่อน
ใช่เปล่า
เราต้องติดพุง
ว้าวมีพุงเหมือนเกิ้ลเลยนะ เออ ใกล้จะสำเร็จ
เออ
อะแล้วมืออะ
แล้วครับ
นี่ไงมืออยู่ตรงนี้สองข้าง
คอกโคได อ่าช่วยกันแกะมือแล้วคนละข้างโอ้ใช้เวลาไปเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนาะโอ้โห
เดี๋ยวแม่แกะให้ เดี๋ยวแม่แกะให้
มือได้มาแล้วหนึ่งมือ
มาแม่แกะให้ลูก
โอ๊ย
อ้าว เรียบร้อยยัง เรียบร้อยยังลูก เรียบร้อยยังลูก
รับหน่อยแล้ว
อ่า ไหนน้องเกิ้ลโชว์ให้เพื่อนๆดูซิ
นะ
โอ้โห สวยไหม สวย สีอะไร
สีเขียว
สีเขียว
อย่าเพิ่ง
ไหนไหนจับให้เพื่อนๆดูชัดๆสิ
แต่เอาอย่าเดี๋ยวปากหักเดี๋ยวปากมันหักลูก
โอ้ได้เลย
จะเสร็จ
โอเค น้องเกิ้ลครับบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็วบ๊ายบายก่อน
อ่า
บายบายสวัสดีอ้า
เดี๋ยวลาไปก่อนครับ
ป๊าป๊าไปหยิบอะไร
พบกันคลิปถัดไปครับเด็กๆ
ป๊าป๊าไปหยิบมันดิ